เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าเป็นวันที่ผมเนี่ย ไปสู่โลกอนาคตเยอะมากครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ผมเนี่ยไป เรียนวพมแล้วก็ได้เห็นภาพเลยครับว่าสิ่งที่มันจะเป็นเทรนด์ ที่มันจะไล่เลียงกันไปนะฮะซึ่งมันจะต้องเกิดเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะครับมัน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 หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนั่นก็คือ เทรนด์ของรถไฟฟ้าเทรนด์ของการใช้ไฟฟ้าที่จะมาใช้มากกว่าเชื้อเพลิงคุณผู้ชมผมพูดคุยกับผมได้ฟังคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรประธานกรรมการของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนซึ่งท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในกลุ่มพลังงานนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีการพูดออกมาเรื่องนี้น่าสนใจดีครับเขาบอกออกมาว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะในฝั่งของ ไฟฟ้ายานยนต์เนี่ยจะเกิดขึ้นมาเยอะมากเพราะตอนนี้โลกให้ความสำคัญกับเรื่องของการปล่อยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนแล้วคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่า ไอ้เครื่องสันดาปที่พวกเราใช้อยู่เนี่ยนะครับ อพอใส่พลังงานฟอสซิลเข้าไปโดยตรงเนี่ย มันมันเขาเรียกว่ามันมี efficiency หรือมีประสิทธิภาพแค่เท่าไหร่จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติใส่เข้าไปร้อยนะฮะมันมีประสิทธิภาพแค่เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณผู้ชม ต่างจากการที่ใช้ไฟฟ้าเอาไปทำเป็นไฟฟ้าอันนั้นเนี่ยได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปเขามองภาพว่าไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นจุดสำคัญแล้วมันจะเป็นจุดพลิกพอสมควรอยู่เหมือนกันซึ่งตัวของไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้เนี่ยมันก็เชื่อมโยงมาที่ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า บี อี วี มีคำถามหลายคำถามประเทศไทยเหมาะกับ อี วี ไหมแล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นฮับของการผลิตรถยนต์ที่เป็นสันดาปเก่านะครับเราจะเอา อี วี มาล้างไหม ผมบอกคุณผู้ชมนะจุดนี้ จากที่คุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะจากที่ฟังเรียบร้อยแล้ว โอกาสในการล้างเครื่องสันดาปมีเยอะครับเพราะมันเป็นเทรนด์ของโลกและโลกเนี่ยต้องการที่จะลดโลกร้อนคุณผู้ชม วันนี้โลกโลกของเราร้อนอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือว่าทำให้ข้อตกลงปารีสเนี่ยต้องเร่งมีผลบังคับใช้อย่างอย่างเร็วแล้วก็ทุกคนพยายามแอนตี้เรื่องราวของอ่าการใช้เชื้อเพลิงแบบฟอสซิลมากนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่าย สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่ามีคำถามว่าอ่ะแล้วเราใช้ อี วี มันก็มีเทคโนไฮโดรด้วยดินะครับใช้ไฮโดรได้ไหมนะครับคุณผู้ชมครับใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับพวกไฮโดรเจนแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่ามันเหมือนคุณติดระเบิดอยู่ข้างหลังมันยังมีความปลอดภัย กังวลด้านของความปลอดภัยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่ามันเบ็ดเสร็จหลงโจ้งแล้วล่ะครับว่ารัฐบาลจะสนับสนุน บี อี วี นะครับนั่นก็คือยานยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ให้ได้มากที่สุดครับคุณผู้ชมครับและเผอิญว่ามันตรงกับการที่ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะครับคุณสัญลักษณ์นะครับปัญจวัฒนลิขิตได้มีการประกาศออกมาว่าในฝั่งของบขส.เองเตรียมแผนการจัดหารถโดยสารใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการจัดหารถ อี วี เบื้องต้นต้องการจัดหาประมาณสักสามร้อยคันเป็นมินิบัส สำหรับสามร้อยกิโลนะครับมีรถปรับ อากาศความยาวสิบสองเมตรอันนี้เนี่ยใช้วิ่งมากกว่าสามร้อยกิโลซึ่งจะใช้งบประมาณสัก สองพัน ล้านบาท คุณผู้ชมเห็นอะไรแล้วใช่ไหมนะครับแน่นอนฮะพอเจอเหตุการณ์ตรงนี้ก็ต้องไปถาม Next กันครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นักข่าวของเราได้ถามทั้ง Next ทั้ง E อี เอ ลองฟังดูคุณคณิตศรีวชิรประภาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Next Point จำกัดมหาชนซึ่งเขาเคยคุยกับเราอยู่แล้วนะฮะแล้วเขาก็เป็นผู้ประกอบการรถ อี วี ที่เป็นรถโดยสารสาธารณะเขาบอกว่าณขณะนี้เนี่ยมีการเจรจากับลูกค้า ที่เป็นผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ย ทยอยเซ็นสัญญาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการพูดคุยอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปีนี้จะตั้งเป้าส่งมอบรถบัสไฟฟ้าได้ราวสี่ร้อยคัน คือจริงๆแล้วเราก็พยายามเจาะนะว่าบขส.ใช่เน็กหรือไม่อย่างไรซึ่งผู้บริหารเขายังไม่ตอบหรอกแต่เขาก็บอกออกมาแบบนี้ว่าก็คุยกับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอีกอันนึงนะฮะเขามองภาพว่าปีหน้าจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นครับคุณผู้ชมครับเขาสามารถผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะโดยสารไฟฟ้า สาม พัน คันต่อปี อันนี้คือหนึ่งกะถ้าเกิดว่าอยากจะได้สองกะคือถ้าเกิดมากกว่านั้นผลิตได้เพิ่มได้มากกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ Next เขาบอกว่าเขาจะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกับในฝั่งของคุณอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า อี เอ อี เอ บอกออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าการที่รัฐออกมาสนับสนุนการใช้รถ อี วี มากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามดูนะตอนนี้เนี่ย ภาษี สำหรับผู้บริโภคที่จะซื้อรถ อี วี เนี่ยนะฮะภาษีสรรพสามิตตรงนี้เนี่ย ไปถึงมือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานละ นะครับก็ติดตามว่าท่านจะมองอย่างไรแล้วก็จะมีการลดภาษีเพื่อกระตุ้นให้เราใช้ อี วี มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับคุณผู้ชมครับจะลดมากไหมแต่คุณอมรบอกออกมาครับว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ไทยก้าวเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนต่างๆในอาเซียนได้นะครับคุณผู้ชมครับ ว่ากันง่ายๆคือ อี วี เนี่ย ก็จะจะจะมาล้มในส่วนของอ่าสันดาปนะครับคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไปบางคนบอกว่าอ้าวแล้วบริษัทที่ทำเครื่องยนต์ยังอยู่อ่าต่อไปได้ไหมมันมีเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องยนต์ใช้กับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่อันนั้นจะเป็น ลำดับถัดไป เมื่อวานนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี อันนี้คือประชุมกันวันที่สี่นะครับเขาบอกออกมาครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรี ในฝั่งของ อี อี ซี เห็นชอบดึงดูดอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีมีการเห็นชอบตั้งเขตเศรษฐกิจส่งเสริมพิเศษขึ้นมาอีกหกแห่ง นะฮะซึ่งหกแห่งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับลองดูกันเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังหนึ่งนิคมอุตสาหกรรมโรจนะแหลมฉบังนะครับไปอยู่ใน อี อี ซี นะครับสองนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหนองใหญ่อัดโรจนะได้เยอะเลยนะครับสามนิคมอุตสาหกรรมเอเชียครีนจังหวัดชลบุรีอันนี้เป็นฝั่งของเอเชียนะครับ นิคมอุตสาหกรรมเอ็กโกระยองนะครับแล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Industrial Estate ระยองอีกนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งพวกนี้เนี่ยผมไล่เลียงเข้าไปดูทั้งนั้นมีการสนับสนุนเรื่องของยานยนต์สมัยใหม่เต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับมันจึงนำมาสู่การที่ พูดคุยกับคุณมงคลม่วงพ่วงเพตา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของ เค ที บี เอส ที มีการบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกออกมาว่า ตอนนี้เนี่ยยอมรับแล้วแหละว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเติบโตสูงมาก แล้วก็จะสอดคล้องกับอุตสาหกรรม อี วี ในต่างประเทศ ที่ตอนนี้สนับสนุนกันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยุโรปจีนญี่ปุ่น แล้วก็การที่ครม.อนุมัติขยายเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ผู้ประกอบการ อี วี ที่จะขยายกิจการหรือลงทุนเพิ่มได้รับประโยชน์และจะเห็นการลงทุนด้านนี้มากขึ้นเขาก็เลยมองภาพครับว่า บริษัทที่ได้รับประโยชน์คุณผู้ชมจด อี เอ จี พี เอส ซี โรจนะ เดลต้า Next บ้านปู บี พี พี พิโม เอช เอฟ ที แล้วก็ชอทวีครับคุณผู้ชมครับนี่คือบริษัทที่ประกาศตัวเรียบร้อยแล้วว่าจะลุยเรื่องราวของ อี วี ครับคุณจิมครับ